นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะรวมถึงนักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะคุณครูที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกๆคนแล้วก็ทุกๆโรงเรียนด้วยนะคะวันนี้พบกับคุณครู สิริมาเนตรสุวรรณในกลุ่มสาระการเรียนรู้อะไรคะ
การงาน อาชีพและเทคโนโลยี
ค่ะในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีใช่ไหมคะลูกซึ่งเรามีชื่อย่อๆว่า กอทใช่ไหมคะเราพบกันในชั่วโมงที่เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่คะลูก ชั่วโมงที่5ใช่ไหมคะของวันที่ เท่าไหร่ วันที่5แล้วเหรอวันนี้วันอะไร
วันอังคา
วันอังคารใช่ไหมคะลูกวันอังคารแสดงว่าเราเปิดเรียนมาแล้วกี่วัน
ร
กี่วัน ฮะเปิดมาแล้วกี่วันลูกเปิดมา1วันใช่ป่ะเมื่อวานวันจันทร์วันนี้ก็ต้องเป็นวันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่เอ่ย โอ้โหวันที่2สงสัยชั่วโมง3เรียนเลขกับคุณครูทรงสมรไปเป็นไงคะลูกฝากครูทรงสมรไว้เหรอคะ ฮะไม่ได้เอากลับไปด้วยเหรอเอากลับมาหรือเปล่า หรือว่าพอครูทรงสมรออกไปปุ๊บก็ฝากคุณครูทรงสมรไปด้วย ใช่หรือเปล่าลูกไม่ต้องฝากนะคะลูกความรู้ที่คุณครูเขาให้ไว้เราไม่ต้องฝากนะคะเราทำไมคะลูก เอาเก็บกลับมานะคะลูกเอากลับมาเลยไม่ต้องไปฝากคุณครูเขาไว้เพราะว่าคุณครูเขาทำไมคะเขานำมาให้นักเรียนแล้วนะคะลูกเขาไม่รับคืนนะคะเด็กๆต้องทำไมคะ เก็บไปไหน เก็บไปให้หมดนะคะลูกเก็บไปให้หมดเลยเก็บเข้าไปไว้ที่ไหนคะ เก็บไว้ที่ไหนฮะสาวนุ่น ฮะความรู้ที่คุณครูให้เก็บไปไว้ที่ไหน อ๋อสมองไตเติ้ลเก็บไว้ที่ไหนครับ สมองครับนึกว่าไตเติ้ลจะบอกว่าเก็บใส่กระเป๋าค่ะคุณครู เก็บใส่กระเป๋าจะได้หยิบมาใช้ไหม หยิบใช้ไหมคะไม่ได้หยิบมาใช้แต่ถ้าเราเก็บไว้ที่ไหนคะ
ในสมอง
เก็บไว้ในสมองเราก็ทำไมคะลูกสามารถที่จะทำไมคะ นำมาใช้ได้อย่างตลอดเวลาใช่ไหมคะแล้วเราก็ผ่านการอะไรคะลูกเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เราทำไมกันคะ เด็กๆทำอะไรกันเอ่ย ทดสอบใช่ไหมคะเราได้ผ่านการทดสอบมาแล้วแล้วเป็นอย่างไรคิดว่าเราทำได้ไหม คิดว่าทำได้ไหมคะ ได้ในใครบอกว่าทำไม่ได้เลยค่ะคุณครูทำไม่ได้เลยครับคุณครูมีไหมคะนักเรียนชายข้อสอบทำได้ไหมคะลูก ยากไหม ฮะยากหรือเปล่า โอ้โหใส่หัวไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้าเราทำไมคะลูกตั้งใจอ่านหนังสือใช่ไหมคะตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจเรียนนะคะคุณครูให้ความรู้อะไรเราเก็บไปให้หมดเราไม่ฝากคุณครูไว้เราก็จะทำไมคะลูกทำข้อสอบได้ทุกวิชาใช่ไหมคะแล้วง่ายทุกวิชาไหม ทุกวิชาหรือเปล่า ฮะใส่หัวหมายถึง วิชาไหนคะลูกที่หนูทำไม่ได้ ฮะวิชาอะไรเอ่ยมีไหมไม่มีแสดงว่าเด็กๆทำไมคะทำได้ทุกวิชานะคะเพราะว่าเราเต็มตัวเป็นอย่างไร เต็มตัวมาดีหรือไม่ดี ฮะถ้าเราทำได้ทำข้อสอบได้แสดงว่าเราเต็มตัวมาอย่างดีไหมคะ เต็มตัวมาอย่างดีเราก็เลยทำข้อสอบได้ทุกวิชาแต่ถ้าเราทำข้อสอบไม่ได้แสดงว่าการเต็มตัวของเราเป็นอย่างไรคะ ฮะการเต็มตัวของเราเป็นอย่างไรลูกเต็มตัวหรือเต็มพร้อม ไม่ทำไมคะลูกไม่ดีนั่นเองเราจึงทำข้อสอบไม่ได้นะคะตอนนี้ก็ทำไมคะลูก เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่การเรียนของเราในนะคะในชั่วโมงนี้เลยนะคะแต่ก่อนที่เราจะเรียนกันใช่ไหมคะคุณครูเห็นเด็กๆทำไมคะลูกอยู่ในห้องแอร์เย็นๆแล้วเริ่มจะทำไมลูกวันนี้ทานอะไรคะลูกมักกะโรนีด้วยนะคะน้องนุ่นบอกว่าวันนี้คุณหนูขอไป2เลย2ถาดเดี๋ยวน้องนุ่นจะทำไมคะลูก นุ่นจะหลับซะก่อนเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายเคลื่อนไหวกันก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวเด็กๆจะทำไมคะเล่นเกมซ่อนตาดำซะก่อนนะคะเด็กๆหันหน้าเข้าหากันนะคะลูกหันหน้าเข้าหากันเป็นคู่นะคะ พร้อมไหมคะลูกพร้อมไหมคะ หันหน้าเข้าหากันเป็นคู่เลยนะคะจับคู่กันเลยไปกับเพลงเต้นระบำกันดีกว่าค่ะ นักเรียนที่อยู่ปลายทางด้วยนะคะจับคู่กับเพื่อนเลย
อีกเธอและตัวฉัน จะคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงหรือไทยมาสิมาสิเพื่อนเกลอ อีกเธอและตัวฉัน จะคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงหรือไทยลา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  มาสิมาสิเพื่อนเกลอ อีกเธอและตัวฉัน จะคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงหรือไทยมาสิมาสิเพื่อนเกลอ อีกเธอและตัวฉัน จะคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงหรือไทยลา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  มาสิมาสิเพื่อนเกลออีกเธอและตัวฉัน จะคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริ งหรือไทยมาสิมาสิเพื่อนเกลออีกเธอและตัวฉัน จับคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงหรือไทยลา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  มาสิมาสิเพื่อนเกลออีกเธอและตัวฉัน จับคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงหรือไทยมาสิมาสิเพื่อนเกลออีกเธอและก็ฉันจับคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงหรือไทยลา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 
สนุกหรือยังคะ สนุกหรือยัง สนุกแล้วพอไหมคะ พอไหมลูกเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยไหมคะไม่เหนื่อยนะคะออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆไม่ค่อยเหนื่อยมากนะคะลูกแต่ว่าให้ความอะไรกับเราคะลูก ให้ความสุขสนุกสนานนั่นเองนะคะมาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะคะลูกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนที่เราจะทำการสอบกันใช่ไหมคะคุณครูได้ให้ความรู้กับเด็กๆเรื่องอะไรเอ่ย ภาชนะหรือว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำอะไรคะ ทำอะไรเอ่ย ในการทำอะไร รับประทานอาหารหรือว่าการประกอบอาหารใช่ไหมใช่ไหมคะคุณครูบอกแล้วว่าความรู้ไม่ต้องมาฝากคุณครูไว้ให้เด็กๆทำไมคะลูกเอาเก็บไปให้หมดเลยเราจะแบ่งออกเป็นกี่ประเภทจำได้ไหมคะลูก กี่ประเภทเอ่ย กี่ประเภท ฮะคุณครูชี้หนึ่งเธอก็บอกว่าหนึ่งกี่ประเภทที่เราแบ่งเอาไว้ สี่ประเภทใช่ไหมคะลูกประเภทที่หนึ่งมีอะไร ประเภทที่หนึ่งทำอะไรคะลูก ภาชนะที่ใช้สำหรับอะไรคะ ใส่อะไรเอ่ยใส่อาหารใช่หรือเปล่าเราใช้อะไรใส่อาหาร ใช้อะไรบ้างคะลูก จานอะไรอีกถ้วย ชามใช่ไหมคะ ทั้งสามอย่างนี้ใช้งานประเภทเดียวกันไหม ประเภทเดียวกันหรือเปล่า ใส่อาหารประเภทเดียวกันไหมคะลูก อย่างจานเราจะใส่นิยมใส่อะไรคะ ใส่อาหารที่เป็นประเภทข้าวใช่ไหมคะลูกแล้วก็อาหารที่ทำไมคะลูก แห้งหรือว่าเป็นน้ำ หาแห้งหรือน้ำคะลูก เป็นแห้งใช่ไหมคะที่มีแห้งๆเราจะไม่ใส่น้ำหรือว่าถ้าจะมีน้ำก็มีน้ำอะไรคะลูก น้ำนิดเดียวน้ำขลุกขลิกนะคะน้ำนิดเดียวไม่เยอะแล้วต่อไปถ้วย รู้จักถ้วยใช่ไหมคะ ถ้วยเราจะใส่อาหารประเภทอะไร ประเภทอะไรคะลูก ประเภทที่เป็นแกงใช่ไหมคะแกงต้มจืด ใช่ไหมคะลูกแล้วก็อะไรอีกคะ ประเภทต้มนะคะที่มีน้ำทำไมคะลูกน้ำเยอะๆที่เราสำหรับไว้ซดน้ำเยอะๆใช่ไหมคะเราก็จะใช้ถ้วยเราจะใช้อะไรคะลูกต้มจืดเราจะไปเอาไปใส่จานได้ไหม ได้เปล่า ไม่ได้เพราะอะไรคะ เพราะอะไรเราถึงใส่ไม่ได้
น้ำเยอะ
น้ำมันเยอะถ้าเราใส่ไปเป็นยังไง น้ำก็จะหกหมดเลยใช่ไหมคะเวลาที่เราเดินถือเป็นยังไงคะ หกหมดเลยใช่ไหมคะลูกและต่อไป ขนมมีจำนวนทำไมคะ ขนมหรือว่าน้ำจิ้มเยอะหรือน้อย เยอะหรือน้อยคะ เยอะหรือน้อย น้อยใช่ป่ะน้ำจิ้มกับต้มจืดปริมาณเท่ากันไหม ไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะทำใส่อะไรคะลูก ใส่ถ้วยนะคะใส่ชามเล็กๆถ้วยเล็กๆที่แบบสำหรับใส่น้ำจิ้มนะคะนี่ก็คือส่วนประกอบประเภทที่1ใช่ไหมคะคือการอะไรคะลูกอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับใส่ ต่อไปอย่างที่2คืออะไรคะ คืออะไรเอ่ย อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตักใช่เปล่า อะไรบ้างที่ใช้สำหรับตัก ช้อน ส้อมอะไรคะ ทัพพีถ้าหนูไม่มีทัพพีหนูเอาช้อนตักได้ไหม ได้ไหมคะไม่ได้หรือว่าถ้าหนูไม่มีช้อนหนูเจอแต่ทัพพีเอาทัพพีตักข้าวได้ไหมลูก เอาทัพพีตักข้าวแล้วรับประทาน ได้ไหมคะลูกไม่ได้แต่ถ้าเราจะไปตักข้าวเราใช้ทัพพีได้ไหมคะตักข้าวจากในหม้อเอามาใส่ที่จานของเรา ได้ไหมคะลูกได้นะคะนักเรียนต้องใช้ให้ถูกประเภทด้วยเรารู้จักกันไปแล้วกี่อย่างเอ่ย2ประเภทแล้วใช่ไหมคะประเภทที่3
อุปกรณ์ที่ใช้ปรุงอาหาร
ประเภทที่3ก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้ปรุงอาหารนะคะอะไรบ้างเดี๋ยวถามนักเรียนชายนะคะลูกถามนักเรียนชายว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ปรุงอาหารมีอะไรบ้างคะ ฮะที่เราใช้สำหรับปรุงอุปกรณ์ลูกอุปกรณ์ อุปกรณ์นะไตเติ้ลนะค่อยๆคิด อะไรครับลูก กระทะเก่งมากเลยไตเติ้ลฟังคุณครูตลอดนะคะลูกมีอะไรอีก ตะหลิวเก่งมากเลยเจษฎาพรนะคะลูกมีอะไรบ้างคะอุปกรณ์ที่เราใช้ในการประกอบอาหารเพื่อนไตเติ้ลเขาบอกอะไรไปแล้วกระทะตะหลิวไปแล้ว อะไรเอ่ย ที่เราใช้อะไรคะลูก หม้อเก่งมากเลยกระทะตะหลิวหม้อนั่นเองใช่ไหมคะสิ่งเหล่านี้เราจะเรียกว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ในการ อะไรคะ ปรุงหรือประกอบอาหารนั่นเองนะคะและสุดท้ายนะคะสุดท้ายเลยก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้สำหรับเตรียมใช่ไหมคะลูก เตรียมอาหารเราใช้อะไรคะ เก่งมากมีมีดมีอะไรอีก กะละมังใช่ไหมคะลูกมีอะไรอีกคะ โอ้ช้อนส้อมใช่หรือเปล่า